การตกแต่งกราฟิกกรอบรูปและรูปทรงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งนะคะ กรอบรูปสวยๆนะคะ ให้ภาพเรามีมิติที่สวยงามเพิ่มขึ้นค่ะ ไปดูกันค่ะ
กราฟิกกรอบรูปและรูปทรงนะคะ เข้ามาที่องค์ประกอบตรงนี้ค่ะ แล้วเรานะคะ ก็เข้ามาที่กรอบรูปค่ะ จะมีกรอบรูปสวยๆต่างๆนะคะ ให้เราได้เลือกใช้นะคะ จะมีเป็นสแตมป์ด้วยนะคะ จะขอยกตัวอย่างนะคะ เป็นกรอบรูปโทรศัพท์นะคะ เวลาที่เรานะคะ จะใส่เบอร์ติดต่อนะคะ ให้ใส่รูปเราไปตรงนี้ค่ะ ไปที่อัปโหลดนะคะ แล้วเราก็ลากรูปของเราค่ะ ไปวางในโทรศัพท์นะคะ ค่ะ ก็จะมีรูปเราในโทรศัพท์แล้วนะคะ ก็จะดูมีความแตกต่างนะคะ ดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ลองคลิกไปนะคะ เราสามารถปรับแต่งสีได้นะคะ ตามที่เราชอบนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ โทนฟ้าก็ได้นะคะ ค่ะ สามารถมาปรับแต่งสีตรงนี้ได้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ Canva จะแต่งสีมาให้สวยงามอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ใช้โทนเดิมนะคะ จะสวยงามมากกว่าค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นกรอบรูปอีกอันนึงค่ะ ที่จะแนะนำนะคะ หลักการเดียวกันนะคะ สามารถย่อขยายได้นะคะ อ่ากรอบรูปอันนี้ค่ะ กรอบรูปแบบกิจนะคะ กรอบรูปแบบกิจเนี้ยค่ะ เป็นเทมเพลตบล็อกของรูปต่างๆนะคะ เราสามารถเข้ามานะคะ เลือกเทมเพลตนะคะ ของรูปได้นะคะ เพื่อให้เราสามารถนะคะ ดีไซน์ชิ้นงานเป็นของตัวเองได้นะคะ เราใช้เทมเพลตนี้นะคะ ขออนุญาตลบอันนี้นะคะ ถ้าเราใช้เทมเพลตนี้นะคะ มีรูปในเทมเพลตนะคะ สามรูปนะคะ เราก็ไปเลือกรูปมาเลยค่ะ รูปนี้นะคะ ลากแล้วก็วางนะคะ ลาก แล้วก็วางค่ะ ลากแล้วก็วาง กดตรงนี้นะคะ ดูแบบเต็มจอนะคะ เหมือนกับ PowerPoint เลยค่ะ ดูแบบเต็มจอนะคะ อ่า ก็จะได้นะคะ กรอบรูปนะคะ ที่สวยๆนะคะ กรอบรูปแบบกิจนะคะ เราสามารถทำกรอบรูปแล้วก็ไปใช้งานได้นะคะ เราลองย่อกรอบรูปก็ได้นะคะ ย่อกรอบรูปให้เล็กลง แล้วเราก็ตกแต่ง เอากราฟิกต่างๆเข้ามาตกแต่งได้นะคะ อันนี้จะเป็นเทมเพลตที่เราทำเองนะคะ สามารถใช้กรอบแบบนี้ได้นะคะขยายได้นะคะ แล้วเราก็ใส่พื้นหลังให้สวยงามก็ได้ค่ะ เพื่อที่ชิ้นงานของเราจะได้ดูน่าสนใจนะคะ แล้วก็ลากมาวางนะคะ พื้นหลัง อ่า มีสีสันแล้วค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ยังไม่เน้นความสวยงาม เรามาใส่รูปทรงกันนะคะ อ่า รูปทรงนะคะ ก็จะมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะคะ อ่า จะขอใส่อันนี้นะคะ อ่า เราสามารถปรับแต่งนะคะ ให้เหมาะนะคะกับการใช้งาน อ่า เราสามารถลากขยายนะคะ อ่า ตรงนี้ค่ะ เป็นแถบนะคะ ที่สำหรับใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์ติดต่อหรือรายชื่อผู้ที่ทำโปสเตอร์นี้นะคะ อ่า แล้วก็ใส่นะคะ ข้อความเข้าไปนะคะ อ่า นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เราก็ใส่ข้อความเข้าไปด้านล่างนี้ก็ใส่ ไลน์ แอดนะคะ อ่า เป็นเหมือน signature ของเรานะคะ อ่า เราก็ปรับแต่งนะคะ สี แล้วก็ฟอนต์ได้ตามความเหมาะสมนะคะ อ่า นี่เป็นตัวอย่างนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่ข้อมูลนะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ อันนี้ขออนุญาตเป็นตัวอย่างเท่านี้ค่ะ ก็เป็นการตกแต่งนะคะ กรอบรูปแล้วก็รูปทรงค่ะ